ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่โดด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 
โดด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 
เชื่อโดด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหสองตัว
อยู่นี่นะครับอยู่นี่แหละ
หมีสู้
เขาก็รอเพื่อนเขาลงนะเรา
เลยบ้านนู้นเลยพี่บ้านนู้นแหละ
เขารอเพื่อนเขาลงเหมือนกัน
ๆครับแต่ผมว่าไปก่อน
ดึงก่อน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมชุบเองพี่พี่เล้งเหยียบลงมาพี่
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ครับครับ
มีคนลงมีคนลงหนี
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ใจเย็น
Your teammate has been killed. Dog tag.
ท็อปลงแล้วใช่ไหม
Return to the battle.
ลงแล้วลงแล้วครับมาเลยมาเลยมาเลยเขาอยู่ข้างหลังนะระวังนะเขาถือ เอส เอส
ลงหนึ่งลงหนึ่งนะ
หมดตี้
Teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. The safe zone is collapsing.
กองกองหมีกองไหนวะเนี่ย
นี่นี่กล่องหมีกล่องนี้
กองกองหมีหน้าสีทองนั่นแหละ
กล่องหมีกล่องนี้
ทองนั่นแหละ
Skill chip ready for upgrade.
บล็อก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 
เฮ้ยอยู่บนอยู่บนเขา
โอ้จะบล็อกทำไม
อยู่บนเขาด้วยนะ
จะบล็อกทำไม
บนเขาข้างหน้าหมี
Down.
เอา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 
ทนายอยู่
Friendly canine unit incoming.
เขาบอกพุชชีแลนด์ เพื่อนอยู่ไหนอะบอกหน่อยได้ไหม เพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนแตกไปแล้ว
รถมารถมา
ไปเก็บโหลดนะโทรไปลงลงไหมไม่ลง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 
ลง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 
ไปสอง ซ้ำซ้ำพี่ซ้ำก่อนเข้ากัน
The safe zone is collapsing.
หมดหมดตี้
อ๋อนี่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 โอ้ยป๊อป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 
คนคนคนป้อม ออกไปแล้วออกไปแล้ว แตกหนึ่ง อย่าเพิ่งยิงเขาอย่าเพิ่งยิงเขาอย่าเพิ่งยิงเขาเขาต้องไปเก็บเพื่อนอย่าเพิ่งยิงเขา เขาจอดอยู่หลังหิน
คอนเทนเนอร์ฟ้ากลางถนนอะ นั่นน่ะหน้าพี่เลย
เขาวงไปแล้ว
ตรงไหนพี่ ขับรถอีกแล้วทิ้งแล้วพอขับรถอีกแล้ว เพิ่งทิ้งไปเมื่อกี้ โอ้ยชีวิต
เขาก็วน
Getting close to victory.
เสียเวลา
ได้ประมาณนั้นแหละพี่ น่าจะวนไม่ได้ไปไหนไกลหรอก
ขับไปขับไป
Exploration begin.
อยู่กลางถนน
ตาย
ข้างล่างนี่โดดยัดเลยตัวเดียว ข้างล่างอ่ะ
เอ้ยตัวเดียวฝั่งไหนมันมีสองตัวเนี่ยหมี แต่ผมยังไม่เห็นตัวเขาเลยเรื่องของเรื่องอะผมไม่กล้าโดดลงไป อ๋อนี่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 
นี่เลยผมบอกว่ายัดเลย โอ้แจ็คใครวะ งง
แจ็คพี่แจ็คพี่
ผมแจ็คผม
เฟกแจ็คใครไม่รู้ เอาพี่ข้างหลัง
แจ็คผม
นี่ไงนี่ไงมีคนยิงมาเห็นไหมหมดตียัง
ไม่ได้ไม่ได้ซ้ำ ไม่ได้ซ้ำเขาน่าจะตายเลย
มาแล้วรถอะ
พี่ข้างหลังผม
รถไปแล้วรถไปแล้ว
รถมาไหนพี่
เอาอะไร ยิงหลังหักเลย
Exploration begin.
อะไรวะ ไอ้บอทเนี่ย ล้วน
เอ้าเกือบตาย
ผม ผมไม่ได้ยิง
อีทำไมไม่ดาวนะ
เลือดเหลือเสียมอ่ะ
พี่ก๊อฟบอกกูเริ่มระแวงพี่ ตัวเองพี่ก๊อฟบอก
Half of the teams are eliminated.
เก็บโหลดอีกเปล่า
ปืนมันลั่นพี่ขอโทษเมาเมาค้างพี่ขอโทษครับ
แอลฮอ
เราต้องเลี้ยวเลี้ยวขวาก่อนแล้วก็ดิ่งซ้ายลงไปแล้วก็โดด
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
มันจะข้ามไปฝั่งนู้นพอดี
อยู่ตรงเหลืองๆก็อยู่ข้างหน้าพี่
ไหนพี่
Exploration.
เดี๋ยว เดี๋ยวบอดหรือเปล่าพี่
ไม่ไม่ไม่เขาโดดลงมา
บอดโอ้ยกระป๋อมป้อมป้อมป้อม
ตั้งป้อมอยู่
เอาเลยป่ะล่ะพี่กอพี่เอาไปดิ ก็ไปพี่พี่ก็ไปพี่พี่ก็ไปพี่พี่ก็ไปไปพี่ไปไปบนเขาก็มี
ไม่ไม่ไม่เขาเล็งอยู่
เขาก็มี
ไปครับ
แตกไปแล้ว
กำลังไปครับกำลังไปสโนว์บอร์ดหน้าผมกำลังไป มีมีสโนว์บอร์ดขวามือผมนะพี่
พี่เดินอ้อมเดินอ้อมเลย
หนึ่งตรงนี้ ตรงผมตีหนึ่ง ระวังเขาระวังเขาหลอย
อ้อมซะเลย นี่นี่เขาอยู่ข้างหน้า
นู่นนู่นอยู่ข้างหลังนู่น
ระเบิดโดนพี่ตีเข้าเลยเจ็บ
ล้ม
Airdrop.
หมดนี่
นี่หมดเลยใช่ไหมเหลือ
นี่หมดตี้แล้ว
ข้างหน้าผมข้างหน้า
เหลือตี้ อี แซด
Exploration.
อยู่บนอยู่บนข้างบนครับพี่
พี่ไปไหมผมแก้แฮกก่อน
ล้ม
เอาสวย
สวยงาม
ไอ้เหี้ยระเบิด อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบนนะ
ตอนไหนพี่ ข้างบนอะผมขึ้นไม่ได้
ดาวหนึ่งข้างบนดาวหนึ่ง โน่นโน่นอยู่โน่น หินท่อหิน
เอาเลยป่ะ
ระเบิดดีกว่าระเบิดไปดีกว่า
เปิดหยอดไปแล้วระเบิดหยอดไปแล้ว
ขึ้นไปละ ขึ้นมาหน้า
ระวัง
สี่ละ
โดนระเบิดโดน
Exploration. Only two teams left.
<laughs>
หมดนะจ้า
ตี้ไปดีหมดตี้ไป
ไอ้ยี่เกือบตาย ดีนะดีนะผมสะพายนั่นไว้ด้วย คิว คิว ไน ไม่งั้นตายผมตายเมื่อกี้